ก่อนหน้านี้ที่ประเทศมาเลเซีย มันมีคดีที่น่าสนใจคดีหนึ่งนะครับ เป็นคดีที่เขาเรียกว่าคดีนาฬิกาสีรุ้ง ซึ่งสีรุ้งเนี่ยก็เป็นตัวแทนความหลากหลายทางเพศนะครับ นาฬิกาสวอชเนี่ยเขาก็เปิดคอลเลกชันเนี้ยขายในมาเลเซีย ปรากฏว่ารัฐบาลมาเลเซียเนี่ยสั่งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปยึดนาฬิกาทั้งหมด คือมาเลเซียเป็นประเทศแล้วก็กฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้เปิดกว้างเรื่องของ LGBTQ ทีเนี้ยพอมาเลเซียไปยึดสินค้าพวกนี้มาโดยไม่ถูกต้อง ก็เลยทำให้เจ้าของบริษัทเจ้าของนาฬิกาก็คือ Swatch เขาก็ไปฟ้องกับศาล ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยศาลสูงในกรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย มีคำพิพากษาออกมานะครับว่าให้บริษัท Swatch บริษัทผู้ผลิตนาฬิการุ่นนี้เนี่ยชนะคดีชนะรัฐบาลมาเลเซียนะครับ คือ นาฬิการุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ชื่อว่า Rainbow Collection หรือว่า Collection สีรุ้งนะครับ คือทางบริษัทเขาตั้งใจผลิตขึ้นมา เพื่อเฉลิมฉลองการต่อสู้เรียกร้องสิทธิ์ของกลุ่ม LGBTQ+ นะครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วง 13-15 พฤษภาคมปีที่แล้ว เนื่องจากว่าทางการมาเลเซียเนี่ยพอเห็นเรื่องของการทำแคมเปญเห็นเรื่องของการตลาดและเห็นเรื่องของการวางขาย ก็เลยสั่งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปยึดนาฬิกาพวกนี้เนี่ยนะครับ จากร้านสาขาของ Swatch ทั้งหมดเนี่ย 11 แห่ง แล้วยึดมาได้ทั้งหมด 172 เรือน ทีนี้ทางบริษัท Swatch ก็เลยไปดำเนินคดีก็คือไปร้องกับศาลให้ศาลเนี่ยช่วยพิพากษาหรือว่าตัดสินสิ่งที่มันเกิดขึ้นศาลในที่สุดก็เลยบอกว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่รัฐทำเนี่ยมันผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นต้องคืนนาฬิกาพวกนี้ให้กับทาง Swatch ภายใน 5 วันนับตั้งแต่มีคำพิพากษาออกมา แล้วไม่ใช่เฉพาะคืนแค่ของ รัฐบาลมาเลเซียต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับบริษัท Swatch อีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ และอันนี้คือความผิดในทางแพ่ง
ครับ
ขณะเดียวกันสั่งลงโทษหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการกระทำในลักษณะแบบนี้ ถ้าเป็นภาษากฎหมายก็อาจจะเข้าข่ายเรื่องของการละเมิดนะครับ รวมไปถึง เจ้าหน้าที่รัฐเหล่านี้เนี่ยที่จะต้องรับผิดชอบ เพราะว่าศาลมองเลยว่าเอ้ยคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เป็นการบุกค้นโดยพลการคำว่าพลการในที่นี้คือคุณจะไปทำอะไรคุณก็ต้องขอหมายค้นจากศาลก่อน จู่ๆคุณบุ่มบามเข้าไปแล้วก็ยึดทรัพย์สินเข้ามาเนี่ยเป็นสิ่งที่ศาลก็ไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วหลังจากมีคดีนี้เนี่ยปรากฏว่าจริงๆรัฐบาลมาเลเซียก็ถูกวิจารณ์ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเรามองในแง่ของสังคมและ วิธีคิดของรัฐบาลมาเลเซีย ไม่ว่าจะเป็นกฎหมาย หรือแม้กระทั่งความเชื่อศาสนาเหล่านี้เนี่ยในมาเลเซียก็ไม่ได้มีพื้นที่เปิดกว้างให้กับกลุ่ม
ครับ
LGBTQ+ นะครับ เพราะรัฐธรรมนูญมาเลเซียเขียนเอาไว้เลยนะครับว่า ผู้ที่มี ความหลากหลายทางเพศเป็นกลุ่ม LGBTQ+ เนี่ยถ้าถูกจับได้นะครับหรือว่าไปกระทำการที่มันละเมิดต่อกฎหมายเนี่ยเรื่องการแสดงออกในที่สาธารณะแบบนี้เนี่ยก็จะมีโทษจำคุกสูงสุดถึง 20 ปี แล้วก็จะมีโทษในการเฆี่ยนต่อหน้าธารกำนัลเอามาเฆี่ยนเหมือนประจานนะครับแล้วก็มีการปรับเงินนี่คือถ้าเป็นคนที่มีสัญชาติมาเลเป็นคนในประเทศ
อืม โอ้ ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นต่างชาติเข้าไปอยู่ที่นั่นแล้วมีพฤติกรรมเป็น LGBTQ ทำผิดกฎหมายเหล่านี้เนี่ยเขาจะไล่ออกเลยในประเทศโดยไม่มีข้อยกเว้นนะครับก็มันเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่า ทางการแล้วก็กฎหมายเขามีวิธีคิดมีวิธีการมองกับกลุ่ม LGBTQ+ ยังไงคือคนละเรื่องกับประเทศไทยนะครับ
ครับ
หน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติบอกว่ามาเลเซียเป็นประเทศที่มีการคุกคามและเป็นอันตรายต่อกลุ่ม LGBTQ+ มากเป็นอันดับที่2ของโลก
อืม
เป็นที่2นะครับเพราะว่าเคยมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าบางทีคนกลุ่มนี้เขาก็อยู่ในที่ในทางของตัวเองอยู่ในห้องพักอยู่ในที่พักปรากฏถูกตามไปจับ
เออ
เพราะว่าคืออยู่ข้างนอกเนี่ยไม่ได้มีการแสดงออกอะไรแต่ว่าพอเข้าที่พักปุ๊บก็ถูกตามไปจับเลยเพราะว่าไปอย่างเช่นไปเจอว่าผู้ชายเขาอยู่ด้วยกันในคอนโดแบบนี้ก็ตามไปจับถึงห้องพักนะครับ
อืม ครับ
ก็ค่อนข้างที่จะถูกวิจารณ์ในมุมมองของทั่วโลกนะครับทีนี้ผลการสำรวจความเห็นในมาเลเซียนะ คนมาเลเซียเองเนี่ย 9% น้อยมากไม่ถึง 10 9% บอกว่าควรจะเปิดกว้างให้กับกลุ่ม LGBTQ+
อืม
แต่คนอีก 86% คือโอ้โหเยอะเลยของคนมาเลเซียที่มองว่าไม่ควรจะให้สิทธิเสรีภาพอะไรกับคนกลุ่ม LGBTQ+ นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ เรื่องการเปิดกว้างบางทีมันอาจจะต้องใช้เวลานะครับใดๆคือถ้าเกิดกลับมามองที่ประเทศไทยเนี่ยประเทศในเอเชียหลายประเทศเนี่ยได้ชื่อว่าเรามีความหลากหลายแล้วก็เปิดรับหรือว่าโอบรับความหลากหลายของกลุ่ม
อืม
LGBTQ นอกจากประเทศไทยแล้วก็มีไต้หวัน
ครับ
อีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่จะถูกพูดถึงแล้วก็ได้รับคำชมเกี่ยวกับการเปิดกว้างของคนในสังคม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ